ได้บ่ แม่แก้มวันวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่น้องสาวไผคือมางามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพ
ขอเชิญชวนเที่ยวงานมหกรรมสินค้าไทยช่วยไทย กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้บนวิถีชีวิตใหม่ New Normal วันที่ 23 ถึง 30 เมษายน 2565 ณ บริเวณหน้าอำเภอบ้านด่านลานหอย พบกับสินค้าราคาโรงงานมากมาย ทั้งของกินของใช้มากมี ชมชิมช็อป กับสินค้าโอท็อปอาหารดีสี่ภาค ไก่ย่างไก่หมุนสุโขทัยอร่อยได้ใจจริงๆ ไส้กรอกยักษ์อิ่มจุใจ หอยทอดรสดีทะเลทอดรสเด็ดเด็ดยำมะม่วงปูม้ากุ้งสดสุดแซ่บผัดไทยสูตรโบราณ 10 บาท ลูกชิ้น 3 บาท ขนมหม้อแกงเพชรบุรีสาลี่สุพรรณโดนัท 10 บาท ขนมเบื้องโบราณและถังแตกสูตร100 ปี ปลาหวานแม่กลอง น้ำมะพร้าวสดสามพรานและเครื่องดื่มชื่นใจหลากหลายให้เลือก พบแฟชั่นชุดชั้นในเสื้อผ้าทันสมัยรองเท้าแฟชั่นแว่นตานาฬิกาอุปกรณ์มือถือเครื่องมือช่างที่นอนยางพาราไม้ดอกไม้ประดับสวนสนุกบ้านลมของหนูๆน้องๆชุดใหญ่ พ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่มาเที่ยวงานซื้อสินค้าร่วมใจป้องกันโรคโควิด -19 ใช้ชีวิต New Normal ต้องปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย อย่าลืม มหกรรมสินค้าไทยช่วยไทยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้บนวิถีชีวิตใหม่ New Normal วันที่ 23-30 เมษายนนี้ณบริเวณหน้าอำเภอบ้านด่านลานหอยไปก่อนเลือกสีเลือกไซส์ได้ก่อนนะจ๊ะ
ในหัวโต ที่โดที่ทงละมันเต้นบ่ตกลงโต๊ะลงทงเต้นตูที่กงเมื่อเห็นหน้ามนต์อะไรเพื่อกระพง